สวัสดีค่ะ กุ้งจากร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตรถนะคะหน้าร้านกันนะคะว่ามีรถรุ่นไหนบ้างนะคะ จะเป็นพูนเสมอสาขาระยองนะคะ รถคันแรกที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นรถรุ่น L3608DT นะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ ตัวบุ้งกี่ตักนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเป็นรถเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เป็นรถรุ่น L4708 SP นะคะ ค่ะ และรถคันถัดไปนะคะ จะเป็นรถรุ่น M5000 SU นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 349,000 อุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะสำหรับลูกค้าที่เดินทางมาร้านพูนเสมอนะคะ ป้ายของร้านพูนเสมอจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะสำหรับป้ายพูนเสมอสาขาระยองอยู่ที่อำเภอแกลงตำบลกองดิน ตำบลกองดินนะคะ แล้วก็รถหน้าร้านอีกคันหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นสภาพหน้าร้านนะคะ ของร้านพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีรถจอดอยู่หน้าร้านไม่ได้เยอะมากนะคะ อันนี้จะเป็นรถที่เรายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็เข้ามาทดสอบระบบได้นะคะ คือเราเอาเข้ามาเรามาจอดตรงนี้จะเป็นรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เพราะว่ามันตากแดดตากฝุ่นนะคะ ก็เลยเสียดายสีรถ เอาแค่มาจอดโชว์ไว้ให้ลูกค้าหาร้านเราได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูรถที่ปรับสภาพพร้อมขาย ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ของอันนี้สภาพในร้านนะคะ ก็จะมีรถอยู่หลายคันนะคะ ค่ะลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะเข้ามาทดสอบระบบมาเลือกดูรถนะคะ เข้ามาได้เลยพูนเสมอสาขาระยองนะคะ พูนเสมอจะมีอยู่2สาขาด้วยกันนะคะ จะมีสาขาระยองและก็สาขาลำปางนะคะ สาขาลำปางจะอยู่อำเภอเมืองตำบลบ้านเป้านะคะ อันนี้จะเป็นรถคันแรก L4508DI นะคะ แล้วก็ L4508DI อีกคันหนึ่งนะคะ จะมีอยู่2คันให้ลูกค้าได้เลือกนะคะสำหรับ2คันนี้นะคะ มีคลิปวิดีโอทดสอบระบบการใช้งานแยกแล้วนะคะ มีรีวิวแยกนะคะ คันถัดมาก็จะเป็นรถรุ่น L3218 นะคะ ก็จะเป็นรถขนาด 32 แรงนะคะ ปีอยู่ที่ปี 63 นะคะ คันถัดไปก็จะเป็น L4708 นะคะ คันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะสำหรับ รถแต่ละคันนะคะ คันนี้จะเป็น L4018 นะคะ ปี 63 รถค่อนข้างใหม่มาก อันนี้สภาพเดิมเลยนะคะ ดูยางนะคะ ยางยังสวยอยู่เลย ยางทุกทั้ง 4 เส้นนะคะ รถคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 459,000 บาท รถอยู่ที่ประมาณปี 63 นะคะ แล้วคันถัดมานะคะ เป็นใบดันคานบนนะคะ 399,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคันนี้จะเป็นรถรุ่น L3218 จะสภาพใหม่มากๆเลยนะคะ พาไปเดินชมเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น L3218 อีกคันหนึ่งนะคะ สนใจคันไหนสนใจรุ่นไหนสอบถามกุ้งได้เลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็น L47 L47 ตอนนี้ถ้าเป็น L47 ธรรมดาจะมี 2 คันนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ 399,000 ส่วนคันนี้จะอยู่ที่ 349,000 บาท ใบดันผานพรวนนะคะ ค่ะ คันถัดมาจะเป็นรถ L3218 SP เป็นโฉมปัจจุบันได้ใบดันดินหน้าใหม่ไปนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 379,000 ใบดันดินหน้าและผานพรวนหลังนะคะ สภาพ อันนี้ปีรถปีน่าจะ 64 นะคะ SP เป็นโฉมปัจจุบันรุ่นปัจจุบันเลย ใหม่มากๆนะคะ ลูกค้า 379,000 รถสภาพเหมือนใหม่แต่ได้ราคาถูกไปเลยนะคะ ประหยัดไปเกือบแสนนะคะ คันนี้จะเป็นปี 50 นะเอ้ยรถรุ่น 5018 นะคะ สภาพโดยรวมนะคะ อีกคันนึงจะเป็น 4708 อ่ะ คันนี้นะคะ 4708 รถสวยๆนะคะ คันนี้จะเป็น 4018 ที่เป็นตัวเปล่านะคะ 329,000 นะคะ ยางหลังสวยอยู่ ยางหน้าก็ เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้าสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่ทุกคันเนี่ยจะ มีคลิปแยกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น L4708 SP เอามาอัปเดตกันก่อนนะว่ารถในร้านมีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ ส่วนคันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบพระคุณลูกค้านะคะ ที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอนะคะ คันถัดมานะคะจะเป็นรถรุ่น L3608 SP นะคะ แล้วก็คันนี้แถวนี้จะเป็น 50 ทั้งหมดเลยนะคะ 50 ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าเข้ามาเลือกได้เลยนะคะ ถ้าสนใจ L50 นะคะ ส่วนคันนี้เป็นรถที่เพิ่งลงไป L3218 มีใบดันหน้าอย่างเดียวราคาถูกมาก 299,000 ถูกมากจริงๆนะคะ ลูกค้ารถใช้งานชั่วโมงน้อยมาก มีรีวิวแยกไปแล้วรถเพิ่งเข้าสวย เอามาจัดโปรปลายปีกันรถบางรุ่นนะคะ ตอนนี้เราเอามาทำโปรละปลายปีกันนะคะ 600 ชั่วโมงไมล์แท้แน่นอนค่ะสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ เราบอกไมล์แท้ๆกันไปเลย ลูกค้าจะได้รู้ว่า ซื้อต่อไปแล้ว จะได้maintenance ต่อยังไง จะดูแลยังไงต่อจะต้องเติมน้ำมันตรงไหนช่วงเวลาไหนนะคะ ค่ะคันถัดมาคันนี้ L3608 ที่รีวิวไปเมื่อวานนี้ตอนนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็น M6040 SU นะคะ ปี 61 นะคะคันนี้ และอันถัดไปก็จะเป็นปี 54 นะคะ สภาพก็สวย ยางหลังก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ แล้วก็จะมีรถอยู่หลังร้านอีกเยอะเลยที่ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะคะ ค่ะแต่อันนี้จะเป็นรถที่ปรับสภาพพร้อมขายแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 0634539224 นะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ในการติดตามรับชมคลิป ถ้าลูกค้าอยากจะสอบถามรายละเอียดจากในคลิปนี้นะคะ ให้โทรนะคะให้โทรมาได้เลยนะคะ เพราะถ้าเม้นทาง YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยนะคะ ถ้าด่วนให้โทรมาเลยนะคะ หรือแอดไลน์ ID 0634539224 นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ